เตือนภัยนักลงทุนมือใหม่ที่อยากเทรดหุ้นเทรดทองคำนะคะ ตอนนี้มีเพจปลอมระบาดหนักค่ะ มีผู้เสียหายเกิดขึ้นแล้วหลายท้องที่ค่ะ ออกมาเตือนภัยว่าไปเจอกับเพจโฆษณาที่มีดารานักแสดงเป็นพรีเซนเตอร์ ชักชวนให้ลงทุนอ้างว่ามีผลตอบแทนสูง รวมถึงส่งเอกสารว่าเราได้เป็นสมาชิกซื้อหุ้นกับทางบริษัทแล้ว มีการรับรองเงินลงทุนด้วยนะคะ หลังจากที่เราโอนเงินลงทุนไปแล้วหลักพันบาท จะได้ผลตอบแทนในช่วงแรกค่ะ หลังจากนั้นจะถูกหลอกให้โอนเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะคะ ผู้เสียหายก็ต้องการที่จะถอนเงินทุนและกำไรคืนทั้งหมดค่ะ ซึ่งทางโบรกเกอร์บอกว่าจะต้องจ่ายค่าสอนเทรดก่อน หนึ่งแสน บาท ผู้เสียหายจึงหลงเชื่อนะคะ ไปหาเงินมาแล้วก็โอนไปเรียบร้อยแล้ว แต่สุดท้ายโบรกเกอร์บอกว่าคุณทำผิดขั้นตอนไม่ได้บันทึกในสลิปว่าเป็นค่าสอนเทรด ดังนั้นคุณจะต้องโอนไปยอดเดิมอีก หนึ่งแสน บาท ถึงจะถอนทุนและกำไรคืนได้ค่ะ ผู้เสียหายหลงเชื่อนะคะ ไปหาเงินมาจนได้แล้วก็โอนเงินไปค่ะ โบรกเกอร์บอกว่าให้แอดไลน์ไปคุยกับฝ่ายบัญชีได้เลยค่ะ ซึ่งครั้งนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วจะถอนเงินได้แล้วนะคะ พอแอดไลน์ไปยังฝ่ายบัญชีนะคะ ฝ่ายบัญชีบอกว่าเงินทุนและกำไรของคุณสูงมากนะคะ หลักล้านบาท คุณจะต้องเสียค่าภาษีอีก สี่แสนสองหมื่น บาทค่ะ ตอนนี้แหละค่ะ ผู้เสียหายจึงรู้ตัวว่าโดนหลอกแล้วนะคะ ส่วนทางบริษัทฮั่วเซ่งเฮงออกมาเตือนภัยค่ะว่าถูกปลอมเพจ ซึ่งอยากให้ประชาชนนั้นสังเกตเพจจริง ตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยนะคะ แล้วก็มียอดผู้ติดตาม สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน คนค่ะ และทางบริษัทบอกว่าไม่มีนโยบายให้โอนเงินลงทุนไปยังชื่อบุคคลนะคะ โดยจะให้โอนที่ชื่อของบริษัทเท่านั้นค่ะ หรือว่าใครที่ตกเป็นผู้เสียหายแล้วสามารถโทรไปที่ ศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือว่าแจ้งความออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ที เอช เท่านั้นค่ะ